ตอนนี้ก็ทางพระเดชพระคุณหลวงตาก็มาถึงแล้วนะครับขอนิมนต์ครูอาจารย์วัดพิโสภารามนะครับสามเณรทุกรูปเข้ามาด้านในนะครับ หลวงตา
อาคณะสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงกราบพระเดชพระคุณหลวงตาเด้อเด้อ คณะสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงเด้อกราบพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมกัน เตรียม กราบ ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงกราบด้วยแต่นี้เด้อเตรียม กราบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับเจ้าอาวาสวัดพิโสภารามนะครับ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณนะครับ ให้ไปนั่งที่โต๊ะใหญ่นะครับ เด้อนะครับ วันนี้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วย นะครับคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พร้อมด้วยญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ของพระเดชพระคุณ พระราชปริยัตยากรนะครับ พร้อมอกพร้อมใจนะครับ สายทานศรัทธาทุกสารทิศนะครับ มุ่งตรงมาที่วัดพิษโสภารามนะครับ
เอาคณะสงฆ์
ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเตรียมตัว กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็ไหว้พระรับศีลต่อไป เตรียมกราบ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูสยา มะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยา มะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยา มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสลเนนัสหะ ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยมปี พันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสลเนนัสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยมปี ยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสลเนนัสหะ ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ
เอากะ กล่าวคำถวายทานในมื้อนี้เด้อมื้อนี้ก็ได้ รับความเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงตา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาจิตจาธร ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหา อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตลอดถึงหลวงพ่อพระครูสิริ ศรีรวัฒน์ซึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ตลอดถึงคณะครูบาอาจารย์หลายกรรมหลายฝ่าย ทั้งปฏิรูปพระครูวิจิตร เพิ่นก็มารวมด้วยพระอาจารย์มหาวงเดือนบันบอชะเนง พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาต้อยเพิ่นก็มาตลอดถึงพระครูสุตะเพิ่น อาจารย์มหาไสนะซึ่งเป็นรองเจ้าวาดวัดเก่ารูปแรก ตลอดถึงคณะสงฆ์หลายกรรมหลายฝ่ายบ่สามารถที่เอ่ยชื่อได้ มื้อนี้ได้มาร่วมกันก็ขออนุโมทนาสาธุการกล่าวคำถวายพร้อมกันเด้อตอนนี้เด้อตอนนี้ กล่าวคำถวายพร้อมกันขอทั้งพ่อทายกดำเนินในการตอนนี้
พร้อมแล้วก็เตรียม ตั้งจิตตั้งใจกล่าวถวายสังฆทาน แก่คณะสงฆ์วงใหญ่ โดยพร้อมเพรียงกันเด้อพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหังโหตุ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ พระสงฆ์ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ ให้แด่ ให้แด่บุพการีชน มีบุรพาชนบูรพาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย และมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณ พระราชปริยัตยากรเป็นต้น และขออุทิศ ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดถึงผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ อ่ายกมาของมาถวายนี่นี่ อ่า มีบ่มาถวายแต่นี่เออ อ่า ปฏิสังขโยพร้อมกันได้ตัวนี้เด้อตัวนี้ ก่อนปฏิสังขโยก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้รับทราบเด้อตัวนี้ มื้อนี้ พระเดชพระคุณหลวงตา วัดเขา เพิ่นได้มีอายุ ย่างเข้า หกสิบแปดปี สาธุการนำกันนี่เด้อนะเอาถวายปัจจัยหนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
หนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พูดหลังหลังมือกล้องหลังมือกล้อง อ้าว สาธุน้ำกันนี่เด้อเอาวัดวัดอำนาจนี่เด้อชาวบ้านอำนาจเอาหนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นี่หลวงพ่อหลวงพ่อพระครูสุตตะเนี่ยเนอะพระอาจารย์มหาไสเอาหนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนี่เด้อตอนนี้ พระอาจารย์มหาประดิษฐ์ได้ไปเรียนหนังสือนำกันเอาหนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
พระอาจารย์มหาวงเดือนนี่เด้อไปเรียนหนังสือได้เป็นมหานำกันเอาหนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นี่พระอธิการบุญมีหนึ่งสองสาม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
หลา บาทนี่นะ อ่าหนึ่งสองสาม
สา ธุ นิพพานะปัจจโย โห ตุ
อันนี้เป็น ลงสวนธรรมทานพระอาจารย์ศรีตัวเลยนะเอาหนึ่งสองสาม
สา ธุ นิพพานะปัจจโย โห ตุ
คุณ คุณโยมนนทชัยไกรกิจวินิตนะฮะกับคุณโยมณัฐธิรินีเปลี่ยนชื่อไหมนะวะ ณัฐธิรินีพิรัตนานันท์เนร่วมบุญ อ่าหนึ่งสองสาม
สา ธุ นิพพานะปัจจโย โห ตุ
คุณโยมนนทชัยไกรกิจวินิตคุณโยมณัฐธิรินีโยมณัฐรินี พีรัตนานันท์นี่มาร่วมทำบุญเนอะนี่เป็นผู้ที่ชักจูงเจ้าภาพนำให้มาเป็นเจ้าภาพถวายเป็นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟ ตลอด ปีนะอันนี้ก็เป็น เป็นโยมนนท์เรียกว่าชื่อโยมนนทชัย คงจะหมดแล้วนะตอนนี้ก็ขอก่อนที่จะปฏิสังขายโย ก็ ขอประเดียงสงฆ์ให้ทราบแล้วก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ทราบว่า พระเดชพระคุณหลวงตาในโอกาสที่จะมาเยี่ยมเยียนวัดพิโสภารามเนี่ยยาก เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงตามีเมตตามากก็ไปกรุงเทพไปต่างจังหวัดอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น เคยจำได้ตอนที่พระเดชพระคุณหลวงตามาจำพรรษาร่วมกัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ ก็มาเดินจงกรมนั่งภาวนาร่วมกับหลวงพระเดชพระคุณหลวงตาวัดเก่าของเรา สมัยนั้นเป็นพระบทใหม่นะได้ สามสี่ พรรษา แล้วก็ จะฟังวัดพิษโสภารามนี่จะได้ฟังเทศน์หลวงตานี่ไม่ได้ฟังเพราะอะไรว่า เพราะหลวงตาบอกว่าถ้าปฏิบัติธรรม ไม่ถึงที่สุดแล้วนี่ <laughs> จะไม่แสดงธรรม เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงตาก็ได้บำเพ็ญบารมีมาสมบูรณ์แล้วก็ขอพระเดชพระคุณหลวงตาได้เมตตาให้ธรรมะแก่ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมแล้วก็นี่เด้อ บ้านนอกก็อาราธนาธรรมนำกันได้แต่นี่เด้อ